สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยครับ ผมแอดนิวบ๊ะบ๊ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเรื่องราวอันร้อนแรงในภูมิภาคอาเซียนครับ ที่วันนี้ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากสื่อญี่ปุ่นหลายสำนักครับก็สื่อญี่ปุ่นหลายเจ้าต่างพากันรายงานถึงเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาที่ทวีความตึงเครียดขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาครับโดยหนึ่งในเหตุการณ์ที่สร้างความสะเทือนใจเป็นอย่างยิ่งคือกรณีที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นในฝั่งไทยครับถูกยิงด้วยจรวดจากฝั่งกัมพูชาจนทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นคนไทยหลายรายครับโดยหนึ่งในสื่อที่เกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดก็คือ แอนนิว ครับสถานีข่าวชื่อดังของญี่ปุ่นที่มีผู้ติดตามบน YouTube มากกว่า สี่จุดหก ล้านคนแต่ก่อนไปฟังเนื้อหาต่อไปครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีจาก Doggy พี เอ็ม ถ้าอยากดูคลิปยาวๆแบบไม่มีโฆษณาคั่นให้เสียอารมณ์แอดขอแนะนำ YouTube Premium ไม่มีโฆษณากวนใจเล่นวิดีโอเป็นพื้นหลังได้สบายหรือปิดหน้าจอฟังต่อยังได้มาพร้อมกับ YouTube Music ฟังเพลงไม่สะดุดสลับแอปก็ยังเล่นได้สมัครง่ายๆแถมคุ้มสองต่อแบบนี้เริ่มต้นแค่เดือนละหลักสิบเองติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม ทักแอดมินแล้วบอกว่ามาจากช่อง นิวบ๊ะบ๊ะ แล้วก็รอรับบริการได้เลยพวกเขาไม่ได้แค่รายงานข่าวจากห้องส่งนะครับแต่ยังลงพื้นที่ไปยังบริเวณชายแดนที่เกิดเหตุเพื่อรายงานข้อเท็จจริงถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับสายตาตัวเองครับต้องบอกก่อนครับว่าสื่อญี่ปุ่นขึ้นชื่อเรื่องความซื่อตรงเป็นกลางแล้วก็รายงานตามข้อเท็จจริงเป็นอย่างมากครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ออกมานั้นก็ถือว่าน่าเชื่อถือในระดับสากลเลยทีเดียวครับโดยรายงานของแอนนิวครับยังพูดถึงความเสียหายจากการโจมตีครั้งนี้รวมถึงการลงพื้นที่ของเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุร่วมกับตัวแทนจากอีกหลายประเทศทั้งหมดนี้คือภาพสะท้อนว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาได้รับความสนใจจากนานาชาติมากเพียงใดครับและยังคงต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดว่าข้อตกลงหยุดยิงจะสามารถรักษาไว้ได้หรือไม่เอาละครับก็ไปฟังสื่อแอนนิวรายงานข่าวกันได้เลยครับโดยก็จะมีผู้ช่วยของผมครับเป็นคุณวันฤดีช่วยรายงานข่าวครับ
ท่ามกลางสถานการณ์ที่ยังไม่ชัดเจนเกี่ยวกับข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยและกัมพูชา ปัจจุบันสถานการณ์ตึงเครียดบริเวณชายแดนก็เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนที่แล้ว ได้เกิดการปะทะด้วยกำลังอาวุธระหว่างไทยและกัมพูชา ที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิต แปด ราย จากการถูกโจมตีด้วยปืนใหญ่ของกัมพูชา ในจำนวนนี้มีเด็ก สี่ ราย รัฐบาลไทยได้เปิดเผยพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากการปะทะต่อสื่อมวลชนในครั้งนี้ จนถึงขณะนี้มีผู้เสียชีวิตจากทั้งฝั่งไทยและกัมพูชารวมกันมากกว่า สี่สิบ คน และประชาชนจำนวนมากก็ได้รับผลกระทบไปด้วย ไทยและกัมพูชามีข้อพิพาทเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ในพื้นที่ชายแดนมาเป็นเวลานาน และมีการปะทะกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้ว่าจะมีการตกลงหยุดยิงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนที่แล้ว ท่ามกลางการสู้รบที่ทวีความรุนแรงขึ้น แต่ทั้งสองฝ่ายก็ยังคงกล่าวหากันว่าอีกฝ่ายละเมิดข้อตกลง สถานการณ์ที่ว่าข้อตกลงหยุดยิงจะถูกปฏิบัติอย่างแน่นอนหรือไม่นั้นอย่างไม่ชัดเจน มีรายงานว่าประชาชนราว สามแสน คนจากทั้งไทยและกัมพูชายังคงต้องใช้ชีวิตอยู่ในศูนย์อพยพ แม้จะมีการหยุดยิงแล้ว แต่ที่ศูนย์อพยพแห่งนี้ก็ยังคงมีผู้คนอยู่หลายร้อยคน ถึงแม้จะมีหลังคา แต่ก็ร้อนมาก และทุกคนก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ฉันกลัวว่าจะเกิดการปะทะกันอีก อยากกลับบ้านเร็วๆค่ะ อยากกลับบ้านให้เร็วที่สุดเลย อยากกลับบ้านค่ะ
มากันที่อีกสื่อของญี่ปุ่นจาก เอ็น ที วี ครับ ก็รายงานสถานการณ์ไทยกับกัมพูชาเช่นกันครับ
ร้านสะดวกซื้อที่ถูกโจมตีโดยจรวดโดยตรง ภายในร้านมีเพียงโครงเหล็กที่เหลืออยู่ สินค้าทั้งหมดถูกไฟไหม้จนหมด การปะทะกันทางการทหารระหว่างไทยกับกัมพูชายังคงดำเนินอยู่ หลังจากที่มีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิง ที่ฝั่งชายแดนด้านประเทศไทย ในวันที่หนึ่ง ตัวแทนทางการทหารและนักการทูตจาก ยี่สิบสาม ประเทศรวมถึงญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา ก็ได้เดินทางมาตรวจสอบพื้นที่ถูกโจมตี เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยท่านโอตากะก็ได้เข้าร่วม โดยได้ตรวจสอบสถานที่ที่ได้รับความเสียหายเช่นร้านสะดวกซื้อที่มีผู้เสียชีวิต แปด รายรวมถึงเด็กๆ รวมถึงโรงพยาบาลที่ถูกโจมตีด้วย ท่านทูตโอตากะกล่าวว่า มันโหดร้ายมาก ไม่มีคำพูดใดจะอธิบายได้ จากนี้ไปเราต้องการให้มีการสนับสนุนในหลายด้าน เพื่อให้การหยุดยิงดำเนินต่อไปได้อย่างมั่นคง เขากล่าวไว้เช่นนั้น ประเด็นสำคัญต่อจากนี้คือว่าการหยุดยิงจะสามารถดำรงอยู่ได้หรือไม่ มากันที่คอมเมนต์ท่านแรกกล่าวว่า แม้ว่าจะมีระเบิดถูกทิ้งใส่โรงพยาบาลฝั่งไทย แต่เขาก็ยังขอเข้ารับการรักษาที่ประเทศไทย พวกเขาไม่รู้สึกละอายเลย คอมเมนต์ท่านต่อมา หลังจากที่มีข่าวปลอมหลุดออกมาจากกัมพูชาไม่กี่วัน วันนี้เราก็ได้ข่าวจริงบ้างแล้ว คอมเมนต์ท่านต่อมา ร้านสะดวกซื้อและโรงพยาบาลไม่ใช่ฐานทัพทหาร นี่คือการโจมตีแบบไม่เลือกหน้า กัมพูชากำลังทำเรื่องเลวร้าย คอมเมนต์ท่านต่อมา เซเว่นอีเลฟเว่นเป็นสถานที่แห่งความสุขสำหรับเด็กๆ เด็กๆวิ่งเข้ามาด้วยความดีใจ แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า พวกเขาจะไม่มีวันออกไปได้อีกต่อไป คอมเมนต์ท่านต่อมา ระดับการฝึกฝนของกองทัพกัมพูชาค่อนข้างต่ำ แม้ติดตั้งจรวดไร้ระบบนำวิถี พวกเขาก็ยังสามารถตรวจสอบพื้นที่ตกกระทบได้ ทหารที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี จะจำกัดพื้นที่ไว้เพียงการยิงต่อสู้เท่านั้น กองทัพไทยได้ตรวจสอบเป้าหมายที่เป็นภัยคุกคามอย่างรอบคอบ และทำลายเป้าหมายเหล่านั้นอย่างแม่นยำ พวกเขาได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีและมีวินัย คอมเมนต์ท่านต่อมา การเล็งเป้าหมายไปที่สถานประกอบการพลเรือนต้องถูกมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เลือกหน้า การเล็งเป้าหมายไปที่ประชาชนโดยทั่วไป ถือเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมอย่างยิ่ง และเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้ ดูเหมือนว่าจะมีเพียงเหตุการณ์ในประเทศไทยเท่านั้นที่ได้รับการรายงาน อย่างไรก็ตามเหตุผลที่แท้จริงก็เพราะว่า มีการเคลื่อนไหวที่เป็นรูปธรรมในพื้นที่ และง่ายต่อการเข้าถึงภาพและข้อมูล คอมเมนต์ท่านต่อมา หากวิหารนั้นถูกทำลายจนกลายเป็นผงธุลี ความขัดแย้งก็จะไม่ยุติลงหรือไม่ ดูเหมือนว่าจะไม่เหลืออะไรอยู่ในพื้นที่ภูเขาที่น่าทึ่งแห่งนั้นเลย คอมเมนต์ท่านต่อมา ภาพยนตร์เสียดสีเขมรแดงของจอห์นนี่อิงลิชทำให้ฉันตระหนักถึงอันตรายของผลประโยชน์ส่วนตัวของคนจน คอมเมนต์ท่านต่อมา การโจมตีพลเรือนเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ เราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อผู้ประสบภัย คอมเมนต์ท่านต่อมา เอาละเราเป็นมนุษย์กันทั้งนั้น มันเริ่มเกิดขึ้นแล้ว แต่การเจรจาก็ไร้ประโยชน์ ตั้งแต่การเจรจาระหว่างบุคคล ระบบกฎหมายและการเมือง ตั้งแต่ปัจเจกบุคคลไปจนถึงประเทศ ต่างก็เชื่อว่าตนเองถูกต้อง และใครก็ตามที่ไม่เข้าใจก็คือผิด สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ก็คือกำลัง คอมเมนต์ท่านต่อมา แม้กระทั่งทุกวันนี้ กัมพูชายังคงปฏิเสธว่าไม่ได้ก่ออันตรายใดๆต่อพลเรือนไทย กองทัพไทยอ้างว่าโจมตีเฉพาะเป้าหมายทางการทหารเท่านั้น แต่แม้แต่คนไทยก็ยังอยากรู้ว่าฝ่ายกัมพูชากำลังทำอะไรอยู่บ้าง คอมเมนต์ท่านต่อมา ข่าวดีก็คือโอกาสที่อากาศจะหนาวตายนั้นน้อยมาก แถมยังเป็นช่วงฤดูฝน อุณหภูมิจึงค่อนข้างต่ำ อย่างไรก็ตาม ฉันกังวลเรื่องโรคที่เกิดจากยุง ฉันได้แต่ภาวนาว่าสถานการณ์จะไม่เลวร้ายไปกว่านี้ และคอมเมนต์สุดท้าย การต่อสู้แย่งชิงสถานที่ทางศาสนาเหมือนที่อิสราเอล
จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นต่อเหตุการณ์เขมรยิงจรวดใส่คนไทยนะครับ ถ้ามีเรื่องราวไวรัลเกี่ยวกับประเทศไทยอีกแอดก็จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับฟังกันครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แอดมินนิวบ๊ะบ๊ะต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ